เหนื่อยอยู่ เพราะทางมัน ปีนไปตลอดวิวดูวิวนะครับ นี่ครับตอนขาลงครับก็ เป็นทะเลหมอกครับเนี่ย ฟูฟ่องขึ้นมาเลย สวยมากเลยอ่ะก็เดิน เลาะซ้ายเลาะขวาซ้ายเลาะขวาไปเรื่อยครับทางมันแคบด้วยครับคือถ้าเกิดมีใครคนหนึ่งพักเงี้ยก็ต้องรอก่อนทางมันแคบเพราะว่าข้างๆเป็นทรายอันตรายครับ นะครับผม สวัสดีเช้าวันที่สิบแปดกันยายนนะครับสองพันยี่สิบสามตอนนี้อยู่ที่หยางหม่านไถเฮอป้านะครับ เป็น Camping วันที่สองนี่วันนี้วันที่สามแล้วเดี๋ยวเรากำลังจะเดินทางไปที่ เอ่อ ตรงที่ข้ามพาร์ท ซึ่ง วันนี้ตื่นแต่แต่ตั้งแต่ตีสี่ครับเพื่อที่ว่าจะเดินขึ้นไปที่หยางมันไถ เอ่อทะเลสาบเล็กครับเนี่ยครับก็ดูนะครับ นี่ครับไปทางเนี้ย แต่ว่า เนื่องจาก เต็นท์เรา น้ำ เนื่องจากเต็นท์เราน้ำท่วมเละเทะเลย มันเปียกทั้งกระเป๋าเปียกทั้งอย่างไม่สะดวกใจที่จะไปครับเพราะว่าต้องจัดการ เอ่ออุปกรณ์หลายๆอย่างด้วย ก็เลย ขอสละสิทธิ์ไปครับแล้วเดี๋ยวเราไปรอที่ ที่นู่นแทน รอไปรอไปที่แคมป์แทนครับ ก็มีประมาณเจ็ดคนครับหกเจ็ดหกเจ็ดคนครับที่ที่ไม่ได้ไปเดี๋ยวดูบรรยากาศกันบ้างนะครับบรรยากาศก็ สวยครับเป็นหมอกไหล สวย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 โคตรเลย อ่าเนี่ยทางที่จะไปข้างหน้านี่ครับ อ่าหมอกไหลสวย ตอนนี้ฝนก็ยังตกอยู่นะ <laughs> ชุ่มฉ่ำจังเลย เนี่ยครับเนี่ยจริงๆมีเขาอยู่นะเนี่ยเห็นไหมแต่ว่าหมอกมันบังหมดจนเหลือแค่เนี้ย <laughs> วิวดูวิวนะครับ
มันแดด
นี่ผมต้องทำแบบไปด้วย
มันจะร้อนไหมเนี่ย
ไม่ร้อน
อืม
เย็น ไม่ไม่อย่าเติมมาแล้ว
ลมมาแล้วเย็น
อืม สวยมาก ก็เดี๋ยวสักพักเดี๋ยวก็เราเดินทางแล้วครับ สิบโมงออกเดินทางครับไป ไปนอนรอที่แคมป์อีกแคมป์หนึ่งที่พรุ่งนี้จะข้ามพาร์ท ตื่นตีหนึ่ง ออกเดินตีสอง
วันนี้ใส่เสื้อเดินป่าไว้ข้างในรองจอนเหรอคะ
โอเคก็เราเริ่มเดินสิบโมงสี่สิบหกนะครับ ก็ จะเดินไปอีกแคมป์ต่อไปละ สภาพ trail ตอนนี้นะครับ โคตรเละเทะเลย
ว้าว
เนี่ยครับ ฝนมันตกเมื่อคืนตั้งแต่หกโมง เดินตีสอง สภาพเทลก็จะเป็น ก้อนหิน เดิน ขึ้นหินเล็กน้อยไปเรื่อย เดินแล้วเดินมาแล้วครับหนึ่งกิโล กับสี่ร้อยเมตร ประมาณสี่สิบนาทีแล้ว แต่ก็ เหนื่อยอยู่ เพราะทางมัน ปีนไปตลอด มีจุดหนึ่ง สวย คล้ายๆคามิโคจิเลยที่ญี่ปุ่นนะครับ เออสวยสวยทั้งภูเขาทั้งหิมะทั้ง ลำธาร สวยแบบเออสวยเลยอ่ะ เออ พอดีมันย้อนแสงเนาะ พระอาทิตย์อยู่ข้างหลัง มันก็ตามตูดเรามาอยู่อาจจะอาจจะหน้ามืดตามัวนิดหน่อย โอเคเดี๋ยวข้ามสะพานก่อน เนี่ยครับพรุ่งนี้เช้าเราตื่นตีหนึ่งกินข้าวเรียบร้อยแล้วก็ตีสองเดินทางไปเราจะไปเนี่ยครับข้ามพาร์ทตรงเนี้ยครับ ข้ามไป ฝั่งนู้นเขาเรียกว่า ปี้เผิงโกครับผมถึงแล้วครับ สรุปที่เราเห็นม้าตะกี้นี้คือ เขาจอดม้ารอเราเฉยๆไม่ได้ถึงแคมป์ ถ้าแคมป์จริง ต้องข้างหน้าครับ นะครับ ซึ่ง จากตรง ที่บอกว่าเห็น เห็นเต็นท์ไม่เห็นม้าจอดอยู่ก็คือสองกิโล นี่ สองโล สองโลเก้า เสร็จถึงก็สามโลอะครับ โอเคสวัสดีครับ ตอนนี้ก็ กางเต็นท์กันเรียบร้อยแล้ว ก็ใช้เต็นท์เดิม เนี่ยครับ เต็นท์เดิมเปียกๆเนี่ยแหละครับ เหนื่อย คือ ปกติผมจะกินยาไดอะม็อก เช้าเย็นหลังอาหาร แต่เมื่อเช้าไม่ได้กิน คือนอนต่อครับง่วงกินข้าวแล้วนอนต่อ แล้วก็มาเดินมาที่ มันเลย heart rate เต้นเยอะมาก มึนๆหัวแต่นี่กินยาแพ้ แก๊งที่ไป หยางหยางมันไถเล็กก็ กลับมาบางส่วนละ ยังมีบางส่วนที่ยังไม่ได้กลับมา มาไม่ถึงยังมาไม่ถึงครับ ก็ ฝนตกอีกแล้ว
哎，鱼肉他们去过。
เนี่ยครับเดี๋ยวดูบรรยากาศ เนี่ย
就觉得这张看的话，就特别得意思，照一张照片。
บรรยากาศ
还走了，
ตกครับจริงจังเลยอะ
就最典型那个跟那第二领队，
แล้วก็
我还是变了。
แล้วก็
他这几个就说走，我就他走，就走嘛。
啊，这些都没弄还别的说，
เหนื่อยแน่ คือถ้าเกิดยังตกนี้ทั้งคืนนะ
那个当时上上桥去看那个
还有一个下坡坡，
กังวลว่าเพราะว่าพรุ่งนี้ข้ามพาร์ทแล้วทางมัน
下体去。
其实节点儿的几步，
ชัน แล้ว
还要下去点点，到那个今儿意思没得，这水塘天你多，
มันด้วยความสูง สี่พันกว่า
天
那直接
สี่พันกว่าสี่พันเจ็ดมั้ง
当都是过劲儿的，
你就
เออยิ่งยิ่งสูงมันและทางยิ่งลื่น
刚那个呢，还个女的到村儿带着两个女的跟着
และมืดด้วย อันตรายอยู่ครับ
我就走了摊换山了，是腰花儿嘛噻？
เลยภาวนา ให้เย็นเนี้ยมันหยุดตกสักที
一会儿哦。
ครับตอนนี้เราก็เดินมาแล้วสามกิโลนะครับ ความสูงตอนนี้ก็อยู่ประมาณ สี่พันสี่ร้อย ครับผม สี่พันสี่ร้อย เมตรครับ นี่ครับ เลยเดินไปจุดนู้นนะครับ ข้างหน้านี่นะครับตรงกลางเลย ไปนั่งรอพระอาทิตย์ขึ้น นะครับ เอาเรื่องเอาเรื่อง ชันมาก เพราะเราอยู่ที่เรานอนอ่ะ สามพันแปด ตอนนี้สี่พัน สี่พันสี่ นั่นแหละครับ โอเคมืดหน่อยนะครับ มันไม่มีไม่มีแสง โอเค เนี่ยครับ ก็ ใกล้ถึงแล้วครับ วิวโคตรสวยเลยครับ เนี่ยครับตรงจุดตรงนู้นครับตรงกลางภาพอะก็อาจจะคือถึงแล้วตรงภาพ ก็ต้องรอตรงนั้นก่อนรอพระอาทิตย์ขึ้น เพื่อถ่ายรูป สวยๆกันครับ จริงๆแล้ว เดิน เรื่อยๆแต่ว่า ไม่ค่อยได้พักเท่าไหร่ แสงเริ่มมาแล้ว โอเค ก็เอาเรื่องอยู่ เพราะว่าตั้งแต่ สามพันแปดร้อย จนถึง สี่พันเจ็ดร้อย เนี่ยมัน เก้าร้อย เมตรความสูงที่มันแตกต่างกันนะครับ และเป็นความสูงที่มันสูงเกิน สี่พัน ไปแล้วครับนั่นหมายความว่า อากาศก็จะน้อยลงกว่าเดิมเหนื่อยง่ายกว่าเดิม โอเค โอ้โหสวยมากเลย โอเคครับ
上山容易下山还要难。
นี่ก็มาถึงจุดพักจุดหนึ่งก่อนจะถึงพาร์ทแล้วครับ พาร์ทเราอยู่นู่นครับ นู่นครับ พอดีคนจีนเยอะมากก็เลย ไม่อยากไป วุ่นวายตรงนั้น ก็เลย รอตรงนี้ก่อน ถ่ายรูปทไวไลท์กันก่อนนะครับเราสมาชิก ถ่าย รูปกันครับ ก็ เราจะข้ามผาข้างหน้าเนี่ยครับของเนี่ยของแท้แน่ๆก็ค่อยๆเลียงเดินเลียงไปเรื่อย ยกซ้ายยกขวาไปเรื่อยครับเนี่ยแต่วิวข้างหลังก็สวย แต่เริ่มสอง ชันจริงครับชันโคตรเลย เนี่ย วิวข้างหลังนะครับ นี่แผนไปให้ดู โห นี่คือเส้นทางที่เราเดินมา เรื่อยๆครับพอมาถึงข้างล่างตรงนี้ปุ๊บ ก็เดิน เลาะซ้ายเลาะขวาซ้ายเลาะขวาไปเรื่อยครับทางมันแคบด้วยครับคือถ้าเกิดมีใครคนหนึ่งพักอย่างเงี้ยก็ต้องรอก่อนทางมันแคบเพราะว่าข้างๆเป็นทรายอันตรายครับ วิวสวยสวยชอบจริง พอแดดออกปุ๊บมันเป็นภูเขาแบบเป็น เป็นแรงเงาอะ layer สวย ข้างหน้าครับที่นั่งกันอยู่ครับตอนนั้นคือถึงนะครับ เป้าหมายเรา อ่า ตอนนี้คือหมอกก็บอกว่าทะเลหมอกเยอะมาก เดี๋ยวถ่ายให้ดูนะครับ โอเค ก็ เดินมา ถึงจนได้ครับ
ได้แล้วพี่ตั๊ก จะตายแล้วเหรอ ตายแล้วต้องแบกเพิ่มไหม
นะครับ นะครับผม
ใครไม่เอาของฝากทิ้งนะครับพูดเลยพูดเลย
โอเคก็นี่เริ่มเดิน ลงแล้วครับ ค่อยลงเรื่อยๆ
ค่อนข้างใหญ่อะ
นี่ครับทางลง โคตรโหดเลย <laughs> มันแบบ อันตรายมาก มีแต่ก้อนหินแล้วหินแบบเป็นหินที่มันดิ้นได้ครับ หินลอยอะครับ ซึ่งต้องดูให้ดีครับ มีสติตลอดเวลา ทางเป็น หินลอย น่ากลัวมาก ต้องเดินด้วยความระมัดระวังจริงๆครับ นี่ครับตอนขาลงครับก็ เป็นทะเลหมอกครับเนี่ย ฟูฟ่องขึ้นมาเลย สวยมากเลยอ่ะ ครับข้างล่างครับคือปี้ผิงโกนะครับ ก็ เราทะลุจากฉางผิงโกมาด้วยพาร์ทตะกี้เนี่ยครับ เนี่ยครับ ก็ใกล้จะถึงแล้ว น่าจะอีกสัก สองกิโลได้อยู่ นะครับ นี่เป็นอุทยานแห่งชาติ ปี้เผิงโกครับ อ่า ก็ใช้เวลา เดินทางก็เบ็ดเสร็จแล้วก็สิบสองชั่วโมง ครับ นั่นคือจุดที่ ที่มาครับเนี่ย เดี๋ยววะเดี๋ยว นี่นี่อันนี้ ที่มา ที่มาข้ามมาเนี่ยครับ แล้วก็เดินมา จากความสูง สี่พันหกร้อยห้าสิบ ครับเหลือตอนนี้ ความสูงเหลือ สามพันเจ็ดร้อยหกสิบ ครับ โอ้ย เอาเรื่อง